อา
มันจะไม่ยุบเอากอข้าวล้ม
อ๋อ
มันปั้มกอข้าว
เขาเรียกหญ้าดอก
หญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาวคือไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ เนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงถ้าอย่างมากนะเกษตรกรขยันนะเขาก็จะเคี่ยวมาเกี่ยวให้มันเท่ากับใบข้าว
เออ อ๋อ มันไม่ไปรบกวนไอ้กอข้าวเลย
ไม่เลย
ไม่ค่ะเนี่ยนี่ของเขาก็เป็นกออยู่อย่างนี้
อ๋อ เออยังเป็นกอเหมือนเดิม
เนี่ยเป็นกออยู่ เนี่ยเป็นกออยู่เหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหม
สมมุติแล้วมันจะเริ่มฝ่อไปตอนไหนตอนที่มันออกดอกแล้วมันก็จะหดมาเอง
มันออกดอก เนี่ยเดี๋ยวมันก็ฝ่อละ
เดี๋ยวก็ฝ่อแล้วค่ะ
อ๋อหญ้าดอกขาวเนาะไม่มีปัญหา
เดี๋ยวก็ฝ่อละ ค่ะ แต่ถ้าเป็นอยู่ในนาหวานไม่ได้เลยนะคะอย่างนี้ปุ๊บ
เออ เออ
มันจะยุ
มันรัดต้นข้าวล้มหมดเลย
อ๋
บหมดเลยไม่มีข้าว
ยุบหมดเลยไม่มี
อ
ไม่มีข้าว
ข้าวเลย แต่ถ้าเป็นนาหย่อนเนี่ยจะไม่มีผล
อืม อืม
อันนี้เสียงชักน้ำของพี่ป่ะ
อ๋อ
ค่ะใช่
เออแล้วแปลงนี้จะชักอีกเมื่อไหร่ครับเนี่ยเพราะ
อ๋อ
ก็
ว่า
ก็เดี๋ยวไหลจากนี่เข้า
เนี่ยเปิด เข้ามาค่ะ
อ๋อเปิดต่อ
นั่นเสาทางนู้น
วิธีเปิดน้ำมาได้หลายทางค่ะมาทางนี้ก็ได้มา
อื มๆๆ
พอนี้เขาฉีดยาไปแล้วเขาก็จะน้ำเข้า
ทางนี้ก็ได้
ต้องเอาน้ำเข้า
อืม
เพราะข้าวเริ่มจะตั้งท้องใช่ไหม
อาจารย์ครับ ที่อาจารย์เห็นว่าเป็นหยดน้ำอ่ะก็คือตอนนี้เขาคาย
เออ คายน้ำ
คายน้ำ
น้ำออกทางปลายใบแล้ว
อ๋อ ครับ อืมๆๆๆๆ
คือถ้าเรามาเวลาประมาณ4 โมง 5 โมงเราจะเห็นการคายน้ำปลายใบ
อืม โอ้
นะฮะ
จะเห็นเขา
ครับๆอืม
อันนี้คือปฏิกิริยาปกติของต้น
ยื่นช้อนตักออกมาตักมาเลยใช่ไหม
อ๋อ
ข้าว
อืม
นะฮะซึ่งเหมือนเขาระบายน้ำออก
อ๋อไม่มีการเรียกแขกเชื้อรามานะไอ้น้ำนี่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะยกเว้นอีกหมอกตอนเช้าเนี่ยแหละที่น่ากลัวกว่า
ไม่มี ไอ้ตรงที่เป็นเชื้อราเนี่ยก็คือหมอกเช้าอันนี้เป็นการคายใบของระบบร่างกายของต้นข้าว
อ๋อ อ๋อระบบเอง อืมอืมไม่มีผลอะไร
ไม่มีผลอะไร
นาย
นะคะ
อืม
สถานีครับรถมา
อืม อาไป
อ๋อยังอีกนานครับกว่าจะ